อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับอาเซียน อินทิเกรชั่น นะครับวันนี้เราได้มาถึงประเทศสุดท้ายนะครับของบวกหกนะครับอาเซียนบวกหกนะครับผ่านไปแล้วนะครับห้าประเทศด้วยกันประเทศยักษ์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะแต่วันนี้เป็นประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งนะครับแล้วก็มีพื้นที่นะครับอาณาอาณาบริเวณของประเทศเนี่ยประมาณเท่าๆกับญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นเป็นฝรั่งด้วยนั่นก็คืออ๋อเอ่อก็คือนิวซีแลนด์นะครับซึ่งนิวซีแลนด์เนี่ยเราอาจจะมองว่าเอ๊ะเล็กๆคือถ้าเทียบกับบรรดาห้าหกประเทศเนี่ยเขาเล็กที่สุดนะครับแต่ว่าเขามีความเป็นเอ่อความเป็นนิวซีแลนด์ของเขาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจหลายเรื่องหลายราวทีเดียวนะครับแล้วก็เอ่อคราวที่แล้วเราบอกว่าออสเตรเลียเป็นประเทศที่เริ่มต้นมาจากการที่ทางยุโรปเนี่ยนะครับนำนักโทษไปปล่อยนะครับแต่นิวซีแลนด์จะแตกต่างจากตรงนั้นเป็นอะไรยังไงนั้นเนี่ยนะครับมาพบกับอาจารย์เงาะครับนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นิวซีแลนด์ครับอาจารย์
ค่ะ
แตกต่างจากออสเตรเลีย
โอ้โดยสิ้นเชิง
ทั้งที่เป็นฝรั่งเหมือนกัน
ใช่
หน้าตาก็คล้ายๆกัน
ใช่ แล้วก็อพยพมาอยู่ในเกาะเหมือนกัน
อพยพจากยุโรปเป็นคนยุโรปอพยพมาทางฝั่งนี้เหมือนกัน
ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนอังกฤษ
คนอังกฤษนะ
คนอังกฤษนะคือ
อืม
คือคนอังกฤษเนี่ยมาก่อนยุโรปกับเอเชียเนี่ยเข้าไปทีหลัง
ครับ เข้าไปทีหลัง
ค่ะใช่
แล้วอะไรคือที่ว่าแตกต่างจากที่ออสเตรเลียเอ่อที่นิวซีแลนด์แตกต่างจากออสเตรเลีย
คือ ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วออสเตรเลียเนี่ยเป็นคนคุกเป็นทหารเข้าไปอยู่
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
พอจากเทปที่แล้วที่เราคุยกันว่าพอเขาเข้าไปอยู่พอเขาได้รับการปลดปล่อยได้อิสรภาพเขาก็ไปรุกรานพวกชาวอบอริจิน
อืมแล้วก็ไป ไปไปทะเลาะกับอบอริจินเข้ากันไม่ค่อยได้
ไปทะเลาะกัน เข้ากันไม่ค่อยได้
อ่า
นิวซีแลนด์ตรงข้าม
อืม
ตลกมากเพราะว่าคนพื้นเมืองเดิมของนิวซีแลนด์เนี่ยชื่อชื่อว่าชนเผ่าเมารี
เมา เมารีนะฮะ
นะคะชนเผ่าเมารีเนี่ยเขาถือว่าเขามีความยิ่งใหญ่มากเลยเขาเอ่ออยู่ในหลายหมู่เกาะมากและและนิวซีแลนด์เป็นเกาะหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ของเขานะไม่ได้ไม่ได้อยู่แค่มีไม่มี
อ๋อ คือไม่ใช่แค่นิวซีแลนด์แต่คือเขาอยู่หลายเกาะ
ใช่อยู่หลายแล้วก็คาดว่าจะข้ามไปอยู่แถวแถวเกาะที่อยู่แถวแถวอเมริกาด้วยซ้ำไปก็จะเป็น
เมารีเนี่ยนะ
ใช่ก็จะเป็นชนเผ่านี้เหมือนกันแต่ว่าเผ่านี้อาจจะมีชื่อเรียกแตกต่างไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีสร้อยแตกต่างไปอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับครับ อืม อืม
ทีนี้คนที่อพยพมาอยู่ในนิวซีแลนด์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเป็นคนธรรมดาสามัญเป็นเอกชนเป็นเป็นอาจจะเป็นคนจากภาครัฐเป็นคนจากภาคเอกชนที่อพยพอพยพย้ายถิ่นฐานด้วยความตั้งใจของตัวเอง
เป็นคนธรรมดา
คนธรรมดาทั่วๆไป
ที่เหมือนกับหาที่ทำกินใหม่
ใช่
หาที่อยู่ใหม่
ใช่เหมือนไปหาโลกใหม่อย่างเงี้ย
หนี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 ความหนาวมา
มาเจอความหนาวกว่า
ก็เจอความหนาวหนาวกว่าเหรอ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ายุโรปมันแออัดอาจจะเป็นเพราะว่าสงครามอะไรต่างๆแล้วใช่ไหมหนีสงครามมาความกดดันในในความเป็นยุโรป
มันแออัด ใช่หรือความกดดัน อะไรหลายอย่าง ใช่ใน
มาอยู่ตรงนี้เผื่อจะสบายขึ้น
มาตรฐานการครองชีพในเอ่อถ้าไปอยู่อังกฤษจริงๆเนี่ยเอ่อเขาซีเรียสมากนะคะเรื่องธรรมเนียมประเพณีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ก็เป็นนักเดินเรือเดินทางเข้ามา
ใช่ก็เดินทางเข้ามา
มาที่นิวซีแลนด์
ค่ะ ปรากฏว่าพอเขาเข้ามาอยู่กับเมารีเนี่ย
ครับ
เขาปรับตัวเข้ากับเมารีได้เลย
อืมเมารีก็ไม่ได้ต่อต้านเขา
นะ ก็ไม่ได้ต่อต้านเขาเพราะว่าแผ่นดินเขายิ่งใหญ่นะคะเอาเอาเอาแค่วันนี้ก่อนนะวันนี้
เมารีบอกว่าเอ้ยฉันมีฉันมีเกาะอีกเยอะมีอีกหลายร้อยเกาะเออเอาไปเอาไปเกาะหนึ่งอืม
มีอีกเยอะมีพื้นที่อีกเยอะ ใช่เขาเขาเป็นเกาะเหนือเกาะใต้ใช่ไหมคะเขาเป็นเกาะเหนือเนี่ยจะเป็นที่ราบลุ่มเยอะ
อ่าฮะ ครับ
เกาะใต้เนี่ยจะเป็นเป็นภูเขาเยอะ
ภูเขา
อ่ะนั้นทรัพยากรจะแตกต่างกันทีนี้เอ่อทั้งหมดเนี่ยเมารีเขาก็อยู่ของเขาแหละแต่เขาก็ไม่ได้ครอบครองทั้งหมดเพราะว่าชนเผ่าเมารีเขาก็มีไม่เยอะ
ครับ อืม และอย่างเมารีเขาจะ
สมมติล้านสองล้าน
เมารีเขาจะแบบว่าอยู่ไม่เป็นที่เขาจะไปเกาะนั้นเกาะนี้อะไรของเขาใช่ไหมฮะ
ก็ไปเลยๆใช่ใช่ใช่ฉะนั้นเนี่ย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพอคนขาวเข้ามาอยู่เนี่ยเขาก็จับจองพื้นที่เขาจะทะเลาะกันบ้างก็ต่อเมื่อที่ดินการครอบครองที่ดินมันมันมีปัญหากันเขาก็จะรบกันทีหนึ่ง แต่ถือว่าเป็นไม่ไม่ใช่รบเพื่อที่จะเอ่อแข่งแย่งพื้นที่แย่งอาณาเขตแย่งความเป็นใหญ่
อืม อ่า
นะนั้นคนขาวก็เข้าไปเรียนรู้วิธีทำเกษตรกรรม
อืม
กับพวกเมารี ในขณะเมารีก็ก็เรียนรู้ในเรื่องของการใช้อาวุธการปกป้องดินแดนท้องถิ่น
อืม
จัดตั้งเป็นกองกำลัง
อารยธรรมอืม
เป็นทหารเป็นแรงงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ก่อตั้งเป็นประเทศขึ้นมา
ถือ อ่าครับ ก็เหมือนกับว่าประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นการร่วมกันก่อตั้งระหว่าง
ใช่
ชาวอังกฤษที่อพยพมากับชาวเมารี
ใช่
ที่ทำงานด้วยกันเมารีก็มาเป็นลูกจ้างมาเป็นแรงงานให้กับชาวอังกฤษ
ใช่ ค่ะ ทำนองนั้น
นะครับก็เลยกลายเป็นนิวซีแลนด์ขึ้นมา
ใช่ก็เป็นนิวนิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็มีที่มาเหมือนกันเพราะว่าเขามีเกาะหนึ่งชื่อคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละแล้วไอ้เกาะเนี้ยมันจมไปแล้วปรากฏว่ามันมีมันมีการค้นพบว่านิวซีแลนด์เนี่ยเป็น part หนึ่งของไอ้ส่วนที่จมไป
อ๋อ
นะก็เลยได้ชื่อนี้ว่าเป็นนิวซีแลนด์ อืม
อืมมันจมไป
นะ ใช่นั้นเนี่ย
อืม
เอ่อ ความเป็นอยู่ของเขาก็ใกล้ขั้วโลกใต้มาก
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่า
ก็จะหนาวมากสิครับ
ก็จะหนาวมากเวลาหนาวหนาวมากแต่เขาก็ summer เขาอยู่ทางใต้ตอนนี้เขาร้อนเหมือนกัน
อืมอากาศก็คงจะคล้ายๆกับออสเตรเลีย
ช่วงนี้เขาเป็นฤดูร้อน ใช่คล้ายๆกัน
เพราะอยู่ใกล้กันใกล้ออสเตรเลียใช่ไหม
พันไมล์
พันไมล์ก็ไม่ไกลนะไม่ไม่ไม่ใกล้นะ
ไม่ไกล ก็เรียกได้ว่าติดกันถ้าถ้าพูดถึงว่ามันเป็นทะเลมันก็ถูกกันกั้นด้วยทะเลพันไมล์
ใกล้ไหม ติดกันนะ อ่าครับครับ
อ่าก็จะก็จัดได้ว่าไม่ได้ไกลเกินแต่เขาเป็นเกาะ
ไม่ได้ไกลกัน เขาเป็นเกาะอ่าฮะครับ
เขาเป็นเกาะเพราะฉะนั้นเขาจะคิดประเทศที่เป็นเกาะเนี่ยคิดเหมือนกันก็คืออะไรที่จะเข้าประเทศเขาเนี่ยยาก
อืม
ยากเขาจะต้องสกรีนเยอะ
ที่ว่าผมว่าที่ว่ายากเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาควบคุมได้ไหม
เออเขาต้องการควบคุมให้ได้
คืออย่างประเทศ อย่างประเทศที่ที่มีอาณาจักรอาณาเขตติดต่อกับประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ยคืออยากจะป้องกันเหมือนกันแต่ว่ามัน
ป้องกันลำบาก
มันเล็ดรอดได้ใช่ไหมครับมันมาจากตะเข็บชายดงชายแดน
ใช่
เพราะการป้องกันลำบาก
ใช่ ใช่
ครับแต่ของเขาเนี่ยคือเขาสามารถที่จะควบคุมการนำเข้าได้
ใช่ ใช่ อันนี้ให้เข้าอันนี้ไม่ให้เข้า
ทีนี้การทีนี้การควบคุมการนำเข้าเนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคกับคู่ค้า
กับการค้าทั้งหมด
กับการค้าตั้งมาตรฐานขึ้นมาแค่เอาเรือไปจอดแล้วเขาไม่ให้เข้าท่าเรือก็จบละ
ใช่ ใช่เอาเข้าไม่ได้ละ
อ่า
หรือว่าบางอย่างอย่างสินค้าเกษตรเนี่ยนะคะเขาบอกว่าต้องผ่านการตรวจสอบ วิเคราะห์จากแลบของเขาก่อนขาย
โอ้
ก็เกือบเน่าหมดอ่ะ
หมายความว่าถ้าเราจะส่งไปเนี่ยเราต้องส่งไปตรวจก่อนหรือว่าไอ้
ใช่
ไอ้ทั้งทั้งลำเราเนี่ย
ทั้งลำเรานั่นแหละเขาก็จะสุ่มตรวจก่อน
ต้องไปจอดรอที่ท่าเรือก่อนให้เขาเอาไปตรวจก่อน
ใช่ ใช่ใช่ดังนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นของสดเนี่ย
ก็ยิ่งยาก
ยาก
คือจะของสดของแช่ก็ยากเพราะว่าเขาต้องผ่านการตรวจวิเคราะห์
ของแห้งของที่ไม่ใช่ของกินก็ยากเงินก็จะจม
ก็ยาก ใช่
นั่นคืออุปสรรค
นั่นคืออุปสรรคอย่างหนึ่งของออสเตรเลีย
ครับผม
เขาแต่แต่ถ้าเราคิดกลับกันนะคะก็คือเขาอะต้องการสินค้าคุณภาพดีถูกป่ะ
ครับ เขาต้องการของดีใช่ไหม
อ่าเขาก็จะเป็นเหมือนพวกอังกฤษอะชอบของดี
อ่าอ่าแต่แต่แต่ส่วนของเขาเองเนี่ยเขาก็ส่งของดีออกเหมือนกันนะเพราะผมอย่างที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยคือสินค้าผลิตภัณฑ์ของนิวซีแลนด์เนี่ยพวกเอ่อเนื้อสัตว์พวกอาหารทะเลแช่แข็ง
อ่า ใช่
พวกผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมเนี่ย
ไอศครีม
ไอศครีม
อร่อยสุดใจ
หมายถึงว่าไอศครีมในโลกนี้เนี่ยนิวซีแลนด์อร่อยสุดแล้วใช่ไหม
ก็จริงๆมันก็อร่อยหลากหลายแต่ว่าคนไทยก็ชอบกินนะนะไอไอศครีมออสเตรเลียเขาจะมีเอ่อมีความเป็นนมนมเยอะแล้วก็มีรสชาติอะไรที่แตกต่างจากจาก
อ่า อ่าครับครับครับ แสดงว่านิวซีแลนด์เนี่ยเขาเขาต้นตำรับเรื่องนมเรื่องเรื่องเรื่อง
คนละมุมอะ คน อะไรนมนม
ผลิตภัณฑ์จากวัว
จากวัวจากนมจากแพะจาก
อ่า จากแพะอ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
ฉะนั้นความเป็นคู่ค้าของอาเซียนกับเขาเนี่ย
อืม
นอกจากว่าเราจะต้องนำสินค้าดีๆส่งให้เขาแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็จะมีสินค้าดีๆส่งมาให้เราเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าเราไม่ถ้าเราอยากเป็นผู้นำเข้าก็ได้นะเพราะเราจะได้ขายของดีเลยอะ
นะฮะ ครับ นำเข้าของมาจากเขาอะนะ
นะ ใช่ หรือไปตั้ง
ผมผมเห็นเห็นแล้วผลิตภัณฑ์พวกเครื่องสำอาง นะ
อย่างดีเลย
คือถ้าบอกว่ามาจากนิวซีแลนด์เนี่ยแสดงว่าของคุณภาพ
สุดยอดราคาก็สุดยอดไปด้วย
ซึ่งอ่า
นะคะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
เอ่อชีสจากนิวซีแลนด์ เนยจากนิวซีแลนด์อะไรเงี้ยนะ
แล้วคิดดูนะประเทศเขาอะทุกวันเนี้ยเขามีคนแค่ห้าล้านนะในพื้นที่ญี่ปุ่นนะ ในพื้นที่เท่าญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อืม พื้นที่เท่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นมี
ร้อยยี่สิบเจ็ดล้าน
ร้อยยี่สิบเจ็ดล้านพื้นที่เท่ากันนะฮะญี่ปุ่นมีร้อยยี่สิบเจ็ดล้านของเขามี
นะ ค่ะ
ห้าไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดนะ
ใช่ ค่ะ
ห้า
ห่างไกลฟ้ากับดิน
โอ้แสดงว่าเขามีพื้นที่อีกเยอะมาก
เยอะมากแล้วเขามีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมหัศจรรย์เยอะแยะ
อื
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจเขาดีก็ขายเรื่องการท่องเที่ยวขายเรื่องผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็เป็นแหล่งวัตถุดิบทางในเชิงเกษตรเลยที่ที่สำคัญของโลกเรานำเข้านมจากเขาเยอะ
ม ครับครับ ประเทศไทยเรานำเข้านมจากนิวซีแลนด์
ใช่ใช่ใช่แต่เขา
รวมถึงประเทศอื่นด้วยนะ
ค่ะใช่ก็ก็อันนั้นก็เป็นหนึ่งหนึ่งประเทศในอาเซียนแล้วก็เขาก็ไม่เขาด้วยความที่เขาอยู่สบายนะคะเขาเป็นคนอังกฤษแหละเขาเป็นคนอังกฤษแล้วก็ย้ายถิ่นฐานมาแล้วก็สุขสบายเขาเขาก็ไม่ค่อยเจรจาการค้ามากเท่าไหร่นะ
ครับ อืม อืม
ถ้าเทียบกับออสเตรเลียเนี่ยคนละมุมเลยนะอันนั้น
ไม่ไม่เจรจาเลยใช่ไหม
น้อยน้อยน้อยก็คือไปเกาะถ้าออสเตรเลียเจรจาก็ไปด้วย
น้อยน้อยอืม ครับ อืมก็คือก็คือขอพ่วงไป
เขาจะเกาะกัน ใช่ใช่แต่เขามีการปกครอง
นะ
คล้ายๆแล้วคล้ายๆออสเตรเลียก็คือเออเขายังเป็นดินแดนหนึ่งที่ ที่อังกฤษดูแลก็คืออังกฤษเนี่ยมีผู้แทนพระองค์จาก
อ๋อ
จากประมุขก็คือจากพระราชินีมาเป็น
ครับ
เอ่อประมุขสูงสุดที่นั่น
คือยังอยู่ในในเครือจักรภพอยู่
ใช่ค่ะยังอยู่แต่เขาก็เป็นประชาธิปไตยก็ค้าขายเพียงแต่ว่า
อ่า ครับ
พอคนเราสุขสบายชีวิตมีความสุขชีวิตดีซะแล้วเนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อย
อืม
เจรจาการค้ามากนักนั้นเนี่ยเราก็ได้สิทธิในเรื่องของอาเซียนบวกหกกับเขา
นึกถึงประเทศลาว ใช่ไหม อยู่แบบสบายๆ
อยู่แบบ สบายๆอ่า
ถึงเวลาก็นอนกลางวัน นะฮะ
ไม่พอใจก็ไปทำไร่
อย่า ไม่พอใจไม่ทำไม่พอใจก็อย่ามายุ่งกับฉันอะไรเงี้ย
อ่าปลูกผักกินไม่ทำงานก็ได้
เออใช่ไหมแบบเดียวกันไหมฮะคล้ายๆกันนะ
ทำนองทำนองนั้นแต่เขาดีกว่าเขามีระบบกว่า
เขาดีกว่าเขามีระบบกว่า
ใช่ใช่
แต่ด้วยความที่เขามีประชากรน้อย นะฮะ ห้าล้านเองนะ
ใช่ประชากรของเขาก็น่ารัก หมายถึงโอภาปราศัยเป็นคนจิตใจดีโอภาปราศัยต้อนรับผู้คนอะไรอย่าง
แล้วฮะ อืม อืม น่าไปเที่ยวนะนิวซีแลนด์น่าไปเที่ยว
น่าไปเที่ยวมาก แต่ก็ต้องหนึ่งน่าไปเที่ยวสองก็ต้องทนความหนาวกับเขาได้
หนาวมากใช่ไหมฮะมีที่เรียนไหมไปเรียนได้ไหมฮะ
ตอนนี้เริ่มมีความนิยมค่ะเพราะว่าเขาใกล้ใกล้ออสเตรเลียฉะนั้นคือเขาความเป็นฝรั่งอะ standard เขาดีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเขาเป็นคนอังกฤษมาก่อนนั้น standard การศึกษาเขาก็จะมีมีวิธีคิดแบบยุโรปอะพวกยุโรปก็เลี้ยงลูกดีใช่
อืม คิดแบบยุโรปอืม อืม
พวกยุโรปนี่เขาจะเลี้ยงลูกดี
ผมมีผมมีเพื่อนที่เป็นคนไทยเนี่ยย้ายครอบครัวไปไปอยู่ที่นู่นเขาบอกว่าเขาอยากจะให้ลูกลูกเติบโตในในในนิวซีแลนด์
อืม อืม
ผมถามว่าทำไมเขาบอกว่าคนนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นคนที่มีระบบมีวินัยแล้วก็เป็นมิตร
อืม ใช่เป็นมิตรมาก
นะฮะ แม้แต่แม้แต่องค์กรศาสนาอิสลามเนี่ยก็ไปเติบโตที่นั่น
อืม
นะครับมีมัสยิดมีอะไรแล้วเขาไปมาหาสู่ไม่มีการไม่มีการที่แบบว่าจะมาทะเลาะเรื่องศาสนากัน
อ่าก็ขนาดเขาเข้ามาเขายังไม่ทะเลาะกับเมารีเลยอะศาสนาเขายิ่งไม่ทะเลาะใหญ่เลย
อืม เออใช่ไหม โอ้อิจฉาคนออสเตรอิจฉาคนนิวซีแลนด์จังเลยอ่ะ
เออ
น่าไปอยู่
น่าไปอยู่แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนอาเซียนหลั่งไหลไปทีเดียว
เพราะถ้าหากว่าเราจะทำการค้ากับนิวซีแลนด์เราก็ต้องทำมาตรฐานสินค้าของเราให้ดี
มากมาก
มากๆเหมือนกับเหมือนกับที่เราจะค้าขายกับอังกฤษยังไงเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังอย่างนั้นเลย
มากมาก standard นี่ถือว่าเป็นอันดับ ใช่ระมัดระวัง
แต่ถ้าหากว่าใครจะมีช่องทางไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ผลิตสินค้าส่งนิวซีแลนด์ ก็
นำเข้าก็ได้
นำเข้าสินค้าจากนิวซีแลนด์แล้วจะเป็นคุณภาพสินค้าคุณภาพ
ใช่ ใช่
เกรด A
ใช่แล้วก็ขายได้ทั่วโลกขายได้ทั้งอาเซียน
อืม เพราะเป็นที่ยอมรับ
ช่องที่ยอมรับ
อืม
ถูกไหมคะถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่งไม่ได้คิดแต่ว่าจะไปส่งออกอย่างเดียว
ครับผม อืม
คิดนำเข้าเนี่ยถ้าเราคิดว่าเรานำแล้วทำตลาดในอาเซียนสมมติทำในไทย
ครับ
ซี แอล เอ็ม วี นะมาเลอะไรเงี้ยที่มีแผ่นดินติดกันหกประเทศนี่ก็รับเงินไม่ไหวแล้วนะ
ครับ อืมเนาะ
อืม
เออน่าสนน่าสนน่าสน
น่าคิดค่ะ
ครับเอาละครับอาจารย์ครับหกประเทศครบละ
ค่ะ ค่ะ
นะ
อืม
อาเซียนสิบประเทศบวกกับหก
ค่ะ
มีบวกอีกไหมฮะเนี่ย
จริงๆแล้วเรามีการเจรจาไปถึงบวกแปดและบวกเก้า
มีแปดเก้าด้วย
นะคะแต่ก็ค่ะมีแปดมีเก้ามีแปดเนี่ยก็คือเอ่ออเมริกา แล้วก็รัสเซียเก้านี่บวกแคนาดาเข้ามา
หกแล้วก็แล้วแล้วใครเจ็ดนะฮะ
แล้วก็อเมริกาเจ็ด
เจ็ดแปดเก้าอ่าเจ็ดแปดเก้าคืออเมริกาแคนาดา
อ่าใช่ใช่ อเมริกา
แล้วก็รัสเซีย
รัสเซีย อืม
นี่มันก็จะครบโลกแล้วสิฮะ
เราจะครบโลกแล้ว
ไม่ทำไมไม่ไปบวกเนปาลบวกมองโกเลียอะไร
ตรงนั้นตรงนั้นเนี่ยเราจริงๆแล้วเรามีนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจะสอดคล้องกับอาเซียน
อืม
integration หรือเปล่าก็คือว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีมีอนุภูมิภาคที่เรียกว่า บิมสเทค
บิมสเต็ก
นะคะ BIMSTEC เนี่ย
เรียกว่าอนุภูมิภาค
อนุภูมิภาคก็
คือยังไงฮะ
ก็คือเรามีการรวมกลุ่มก้อนเศรษฐกิจเล็กๆในภูมิภาคของเราก็จะเป็นรวมเนี่ยค่ะอินจากไทยไปพม่าอินเดียเนปาล
เออเส้นเส้นทางสายไหม
ภูฏาน อะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
คือคืออันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับอาเซียนละแต่ว่าแต่ว่าไทยเราเนี่ยก็คือแบบ
ไม่เกี่ยวกับอาเซียน ใช่แต่
ไปผูกมิตรเป็นกลุ่มๆไปเหมือนกัน
ใช่แต่กลุ่มนี้ก็มีผลผลักดันให้อาเซียนด้วยเหมือนกันเวลาเขาตกลงอะไรในเชิงเศรษฐกิจผลประโยชน์เช่นเส้นทางโลจิสติก
อืม คือหมายถึงว่าถ้าถ้าเข้ามาทางช่องทางของไทย
ใช่
นะครับกับเครือนี้ผลประโยชน์มันก็จะมาได้กับ อาเซียนด้วย
ใช่เพราะว่ามันมีอาเซียนเข้าไปสองสามประเทศ
อืม มันก็เป็นการเป็นเครือข่ายโยงใยกันทั่วโลกนะอาจารย์นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันมันไม่หยุดยั้งหรอกถ้าเราจะศึกษานะ
นะ อืม
แต่มันสำคัญที่ว่าเรามองเห็นหรือเปล่าหรือเราหรือว่าเราเก็บตัว
ครับ ครับ
นะคะถ้าเราเก็บตัวเราอยากทำอะไรอยู่แต่ในเมืองไทยมันก็เราก็อยู่ตรงนี้แต่
อืม คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าคิดเรื่องการค้าอย่าคิดแค่ขายกับคนไทย
ถูก
บางทีบางทีเราคิดว่าโอ้เราขายกับคนใน เอ่อหมู่บ้านเรานะฮะบางคนคิดว่าเดี๋ยวก็ขายแค่กำปงชั้นกำปงเดียวอะไรเงี้ยนะฮะแต่นี่คือคิดแบบ
ใช่
แบบ worldwide นะคิดว่าเราจะทำการค้ากับอาเซียน
ใช่ ใช่
แล้วจากอาเซียนเนี่ยมันเชื่อมโยงไปกลุ่มต่างๆนะครับของภูมิภาคต่างๆของโลก
กลุ่มต่างๆ ใช่แล้วเรามันมันมีสิทธิพิเศษตรงนี้เยอะแยะมากให้ศึกษา
อืม
นะคะแล้วก็มีประโยชน์
แล้วไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม
ถูกค่ะโดยโดยเฉพาะเครื่องมือพวกเนี้ยเราก็หาอ่านได้จากใน
ครับ คือจะบอกว่าลูกค้าลูกค้าเราไม่ใช่คนในชุมชนของเราร้อยสองร้อยคนแต่ลูกค้าเราไม่ใช่คนในประเทศเราหกสิบเจ็ดสิบล้านคนแต่ลูกค้าของเราคือคนทั้งโลกเราสามารถเชื่อมโยงกับโลกได้
อยู่กับตัวด้วยซ้ำไป ค่ะ ใช่ ใช่
และความเป็นอาเซียน สิบประเทศเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะเชื่อมโยงกับโลก
ใช่
ได้อีกหลายแง่มุม
ใช่แล้วเอแล้วอาเซียนหรือ AEC ที่เราได้ยินกันเนี่ยเอ่อสองพันสิบห้าเนี่ยเขาเขาเราเราเรารู้สึกว่าเขากำลังจะเปิดใหญ่โตแล้วมันก็คงจะเงียบเงียบไปแต่จริงๆเราไม่ใช่เลย
อืม อืม
อาเซียนเนี่ยคุยกันถึงสองพันสามสิบแล้วนะคะ
สองศูนย์สามศูนย์
ผู้นำอาเซียนเนี่ยคุยกันแล้วว่าสอง
อีกสิบห้าปีข้างหน้า
สองพันสามสิบเนี่ยอาเซียนจะหน้าตายังไง
คุยกันแล้ว
ใช่
หมายความว่าถ้าสิ้นปีหน้า ที่ เอ่อ ปลายปีห้าแปดถ้ามีการสตาร์ทกดปุ่มปึ้ง
ค่ะ ปึ้งไม่
มันจะมีอะไรที่แบบพึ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 บเลยงั้นใช่ไหมคือ
ไม่อาจจะไม่ได้พึบขนาดนั้นแต่ว่าอาเซียนมีแนวทางที่จะเดินไปข้างหน้าอีกสิบห้าปี
นะ
ซึ่งถ้าคุณมองโลกอีกสิบห้าปีข้างหน้าคุณอาจจะได้อะไรจากอาเซียนก็ได้นะ
คืออย่าคิดว่าการมองโลกสิบห้าปีข้างหน้าเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะถ้ามองย้อนหลังไปสิบห้าปีหลัง
อืม
สิบห้าปีที่แล้วอ่ะนะครับเราไม่เคยจินตนาการว่าประเทศเราตัวแม้แต่ตัวเรานะจะมาถึงขนาดนี้ถนนถนนในบ้านเราการเครือเครือข่ายการคมนาคมในบ้านเราจะมาถึงขนาดนี้
ใช่
มันแสดงว่าอีกอีกสิบห้าปีข้างหน้าแล้วการเจริญมันรวดเร็วกว่าเดิม
อืม
นะมันต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง ไปจากรูปแบบเดิม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอย่ากระพริบตา
การค้าก็เหมือนกัน
การค้าก็เช่นเดียวกัน อย่ากระพริบตา
มันก็จะเปลี่ยนไปใช่
เราไม่เคยเห็นสินค้าแปลกๆทุกนี้มันเริ่มมาให้เห็นเราเห็นแล้ว
ใช่
ผลไม้แปลกๆเริ่มมาแล้วนะครับ
ใช่
การขายแบบแปลกๆมันก็มีให้เราเห็นแล้ว
ใช่ อือหือ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ตื่นตัวเนี่ย
ใช่
นะฮะเราก็อาจจะไม่ทันเขา
เช่นเช่นเช่นถ้าบอกว่าประเทศไทยอีกสิบห้าปีข้างหน้าเราจะเป็นประเทศร่ำรวย
อืมหัวเราะหัวเราะหัวเราะฟันร่วงเลย
เงินเดือน อ่าเงินเดือนเงินเดือนข้าราชการที่เป็นหมื่นหมื่นอาจจะเป็นล้านหนึ่ง
โอ้ ไม่แน่เนาะ
ไม่แน่นะแล้วค่า
ครับ แต่ร้านหนึ่งตอนนั้นนะข้าวแกงจานละสามร้อยนะ
ค่าแรง อ๋อใช่ค่าค่ามันก็มันก็ต่างตอบแทนกันไป
ครับ
แต่ว่าเราท่านทั้งหลายจะบ่นบอกว่าเฮ้ยวันนี้ค่าแรงเราสูงมันก็ไม่ใช่ละมันก็ต้องเตรียมต่อไปว่าเอ้ยวันที่ค่าแรงสูงขนาดนั้น
อืม อืม
ข้าราชการเงินเดือนหลักแสนหลักล้าน
อืม
แล้ว ลูกจ้างของฉันล่ะเงินเดือนเท่าไหร่แล้วอะไรล่ะที่จะทำรายได้ให้พวกเขาอยู่ได้แล้วเราอยู่ได้
อืม อืม
ถูกไหมมันก็ต้องไม่กระพริบตากับอีกสิบห้าปีข้างหน้าแหละ
ครับครับ อืมคืออย่าย่ำอยู่กับที่
ถูก
นะฮะมองไปข้างหน้าแล้วก็ศึกษาความเป็นไปได้
ใช่
หลายๆแง่หลายๆมุมนะครับอย่าคิดว่าเอ้ยเรามีข้อจำกัดเราไม่ได้ภาษาเราไม่มีเงินทุนเรา
ใช่
นั่นนู่นนี่ คือการค้าเนี่ยมันพลิกแพลงไปเรื่อยๆนะครับเหมือนที่อิสลามบอกว่าเอ่อริสกีหรือว่าปัจจัยยังชีพที่ที่ที่เราจะให้เนี่ย มันมาจากหลายแบบที่เราเราคาดไม่ถึง
ใช่
นะครับ
อืมและไม่ต้องทำอะไรที่ผิดศีลธรรมด้วยคิดถูกๆนี่แหละไปตรงๆเนี่ยแหละ
เพราะนั้นก็ นะฮะ ทำตามคันลองเขานี่แหละนะครับตามกฎหมายเขานี่แหละไม่ต้องหาทางแหวก
ใช่ ใช่แล้วไม่ต้องแหวกเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสเยอะแยะ
นะครับอืม อืมเอาละครับครบแล้วนะครับอาเซียนบวกหก
นะคะ ค่ะ
คราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอาจารย์
ค่ะคราวหน้าเราก็ต้องมาดูกัน
จะไปบวกใครอีก
คราวหน้าเราก็ต้องมาดูกันว่าอาเซียนเนี่ยแนวโน้มมันไปทางไหน
แนวโน้มอาเซียนเป็นยังไง
ใช่
นะครับเพราะว่าเราเหลืออีกเวลาเพียงแค่
จาก
ปีเดียวละใช่ไหมครับปีเดียวละนะครับสิ้น
ใช่ ใช่ นะคะ
สิ้นธันวานี้เราก็นับถอยหลังได้เลยนับ
อือฮึ ค่ะ
สิบสองเดือนนะครับจะเข้าสู่เป็นอาเซียนนะครับนั่นแหละถึงเวลาที่เราจะต้องอาเซียน
ใช่
integration กันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เงาะเป็นอย่างสูงครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับท่านผู้ชมครับอาเซียน integration ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์